insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News ทั้งการเดินสายขึ้นเวทีที่ร้อยเอ็ดของนางสาวแพทองธารชินวัตร หรือการเดินทางมายังปีนังอย่างชื่นมื่นของนายทักษิณชินวัตรและนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรล้วนดำเนินไปอย่างมีพิมพ์เขียว เป็นการประสานขานรับอย่างได้จังหวะ มีการจัดวางจากมุมมองของทหารทุกอย่างเป็นไปตามแผน เมื่อมีการแต่งตั้งนางสาวแพทองธารเข้ามาอยู่ในตำแหน่งประธานคณะกรรมการนวัตกรรมและการมีส่วนร่วมในการเมือง ก็ตามมาด้วยครอบครัวเพื่อไทย แต่ละก้าวย่างของนางสาวแพทองธารชินวัตรล้วนมีความหมายอย่างลึกซึ้ง ไม่ว่าที่ขอนแก่น อุดรธานีหรือเชียงใหม่ ยิ่งเมื่อปรากฏเงาร่างของคุณหญิงพจมานดามาพงศ์ข้างเวทีลั่นกลองสะบัดชัย เพื่อรับฟังคำปราศัยของนางสาวแพทองธารชินวัตรลูกสาวคนเล็ก ยิ่งก่อให้เกิดเสียงฮือฮาตามมา อย่าแปลกใจหากจะเห็นภาพทักษิณชินวัตรนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรขยับเข้ามาเยือนปีนังไม่ห่างจากชายแดนไทย ถามว่าสองพี่น้องอดีตนายกมีเป้าหมายอะไร ที่เป็นยุทธศาสตร์เฉพาะหน้าไม่เกินเดือนพฤษภาคม 2566 คือการสร้างนวัตกรรมแลนด์สไลด์เหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ 2544 และเดือนกรกฎาคม 2554 นี่เป็นภาระหน้าที่ที่นางสาวแพทองธารชินวัตรเข้าแบกรับผ่านกระบวนการครอบครัวอันอบอุ่นแห่งพรรคเพื่อไทย ไม่เพียงมีคุณหญิงพจมานเข้ามาอยู่รอบๆ แต่ยังมีขุนพลที่เดินสายไปทุกเวที ไม่ว่านายจตุรนต์ฉายแสง นายณัฐวุฒิใสเกื้อ โดยมีทักษิณเล่นบทโทนี่วูซัมผ่านช่องทางคลับเฮาส์กลุ่มแคร์คิดเคลื่อนไทย โดยมีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเก็บคะแนนที่สะสมโดยพื้นฐานกว่า 10 ล้านคะแนน การมาเยือนปีนังผ่านการสวมเสื้อแดงของนายทักษิณชินวัตรและนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรย่อมจะมีแรงฤทธิ์อย่างแน่นอน ในความเป็นจริงการแสดงแต่ละบทบาทไม่ว่ามาจากนายทักษิณชินวัตรหรือจากนางสาวยิ่งลักษณ์เป้าหมายย่อมอยู่ที่พลเอกประยุทธ์เป็นหลัก เพราะคำประกาศจากพรรคเพื่อไทยคือการสร้างพันธมิตรเพื่อสกัดขัดขวางและโดดเดี่ยวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป้าหมายแลนด์สไลด์เพื่อดับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทักษิณควงน้องสาวยิ่งลักษณ์มาท่องเที่ยวปีนังห่างไทยแค่เอื้อมเหมือนมาตั้งศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ลูกพรรค ทักษิณรู้อยู่เต็มอกถึงส่งอุ๊งอิ๊งไปปลุกกระแสแลนด์สไลด์ก็ยังมัดใจสสไว้ไม่ได้งูเห่าเพื่อไทยไม่ได้มีแค่7คนวันที่ 22 กันยายน 2565 ยิ่งลักษณ์ชินวัตรโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ยิ่งลักษณ์ชินวัตรระหว่างไปเที่ยวปีนัง ประเทศมาเลเซีย พร้อมทักษิณชินวัตร ซึ่งถือว่าเป็นการเดินทางมาใกล้เมืองไทยมากที่สุดปกติทักษิณชินวัตรและน้องสาวจะเดินทางจากดูไบมาพักที่สิงคโปร์เป็นประจำ แต่ไม่เคยเที่ยวปีนังที่อยู่ไม่ไกลจากชายแดนไทยมาเลด้านอำเภอเบตงจังหวัดยะลา ทุกครั้งที่ทักษิณโฉบมาแถวฮ่องกงหรือสิงคโปร์จะมีนักการเมืองที่ใกล้ชิดเดินทางไปพบซึ่งในครั้งนี้น่าจะมีลูกพรรคไปพบบ้าง ทักษิณย้ำหลายครั้งผ่านแคร์คลับเฮาส์เตือนสสเพื่อไทยที่คิดจะย้ายพรรคระหว่างประชาชนสั่งสอนในวันเลือกตั้ง แต่ดูเหมือนสสเพื่อไทยหลายคนก็ไม่หวั่นไหว พวกเขารอวันปลดล็อกจึงจะเปิดตัวไปอยู่พรรคใหม่ สสหลายคนอาจรอวันที่ 24 กันยายน 2565 เพราะตามรัฐธรรมนูญ 2560 มาตรา 105 เขียนยกเว้นไว้ว่าในกรณีที่อายุของสภาผู้แทนราษฎรเหลือไม่ถึง 180 วัน ไม่ต้องมีเลือกตั้งซ่อม เปิดโอกาสให้สสย้ายไปอยู่สังกัดพรรคใหม่ได้ คอลัมนิสต์การเมืองบางสำนักเขียนว่าวันป่าช้าแตก ต้องจับตาดูว่าหลังจากวันนั้นเป็นต้นไปจะมีสสพรรคไหนขยับบ้างสำหรับสสเพื่อไทยที่เปิดหน้าว่าจะย้ายไปอยู่ภูมิใจไทย 7 คน ประกอบด้วยจักรพัฒน์ชัยสาร สสอุดรธานี จาตุรงค์เพ็งนรพัฒน์ สสศรีสะเกษ ธีระไตรสรณกุล สสศรีสะเกษ ผ่องศรีแซ่จึง สสศรีสะเกษ สุชาติพินโย สสนครราชสีมา นิยมช่างพินิจ สสพิษณุโลก และวุฒิชัยกิติธเนศวร สสนครนายก ส่วนคนที่มีข่าวจะย้ายพรรคไปพรรคไทยสร้างไทย 3 คนนั้น แต่เปิดหน้าแล้วคือการุณโหสกุล สสกรุงเทพ ส่วนอีก2รายพอจะรู้กันอยู่ว่าเป็นใคร การเปิดตัวอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยเดินสายทั่วไทยแถมคุณหญิงพจมานดามาพงศ์ไปเปิดหน้าโชว์ที่เชียงใหม่แต่สสเพื่อไทยหลายรายยังคิดจะย้ายพรรคเพราะไม่ต้องการเป็นสสฝ่ายค้านอีกสมัยประเด็นการจัดตัวผู้สมัครสสทักษิณก็ออกโรงปรามเรื่องเสื้อแดงต้านคนที่เคยเป่านกหวีดมาสวมเสื้อเพื่อไทยลงสนามขอให้แกนนำเพื่อไทยคัดเลือกคนที่ศักยภาพสูงลงสู้ศึกเลือกตั้ง สนามขอนแก่นเขต 2 อดิศรเพียงเกตทำคลิปต้านคนเคยเป่านกหวีดที่เสนอตัวเป็นผู้สมัครสสเพื่อไทยเนื่องจากอดิศรสนับสนุนพัฒนานุศรีอันอดีตเกษตรกรและสหกรณ์จังหวัดขอนแก่นส่วนพงศกรอันนพพรหนุนเอ็มรัมพามาศทีฆธนานนท์ กรรมการผู้จัดการตลาดศรีเมืองทอง และลูกสาวเสี่ยอุ้ย เจริญศรี เจ้าสัวเมืองขอนแก่น ลงเขต2เหมือนกัน ถึงนาทีนี้แกนนำเพื่อไทยก็ยังไม่เคาะ เพราะทั้งสองคนต่างมีกองหนุนสายแข็ง เรื่องนี้อาจจะไปจบที่คนแดนไกลสนามนครพนมเขต4 ชวลิตวิชยสุทธิ์ สสนครพนมเขต4พรรคเพื่อไทย เจอแรงกดดันให้ขึ้นไปสมัครสสบัญชีรายชื่อ แต่ได้ข่าวว่าสสชวลิตอาจย้ายไปพรรคไทยสร้างไทย เขต4นครพนม จึงมีผู้เสนอตัวมากถึง3คน เริ่มจากสมชอบนิติพจน์ อดีตนายกอบจ.นครพนม ที่ได้รับการสนับสนุนจากมนพรเจริญศรี สสนครพนมเขต2เพื่อไทย อีกรายหนึ่งคือชาญชัย คำจำปา นายกเทศมนตรีตำบลพระซอง อำเภอนาแก และณพศกร ทรัพยสิทธิ น้องชายอันทสิทธิ์ ทรัพยสิทธิ์ อดีตสสนครพนม7สมัย สนามนครพนมเขต4และขอนแก่นเขต2เรื่องนี้อาจสู้กันถึงฎีกา เพราะต่างฝ่ายต่างรู้ว่าถ้าสวมเสื้อเพื่อไทยก็ได้เป็นสสไปแล้วครึ่งตัว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสดและคมชัดลึก อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ